อยู่ในหนังสืออัตตัมฮีดเล่มที่17หน้าที่165ท่านได้กล่าวว่า ในกรณีที่เป็นการอะไร เป็นการประดับและมันเกิดการแพร่หลายในหมู่ชนมนุษย์ว่าการประดับหรือการยึดเครื่องประดับเหล่านี้หรือการนำเครื่องประดับเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นผมยกตัวอย่างบางคนที่เป็นต่างศาสนิกมักที่จะมีระฆังที่ทำมาจากเหล็กหรือว่าทำมาจากทองแดงบ้างอะไรบ้างมันจะมีคุณลักษณะของมันพี่น้องผู้ที่มีมาบางคนเนี่ยเชื่อว่าการที่แขวนระฆังหน้าบ้านระฆังสีแดง มันจะทำให้เกิด ความสิริมงคลกับบ้านหรือทำให้บ้านเนี่ยมีอะไรเขาเรียกว่ามีริสกีไหลมาเทมาอย่างนี้เป็นต้นถ้าหากว่าการแขวนในลักษณะที่เป็นการเลียนแบบคนต่างศาสนิกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องประดับสวยงามก็ตาม แต่ผู้คนเนี่ยมักที่จะยึดสิ่งเหล่านี้ แล้วเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะปกปักอันตรายออกจากบ้านได้ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยยึดอะไรพี่น้องนาฬิกาบางนาฬิกาเนี่ย สักยันต์บ้างสักคาถานู่นคาถานี้บ้าง การที่เราใส่เพื่อเกิดความสวยงามเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตพี่น้องไม่อนุญาตเพราะเนื่องจากอะไร เป็นการเลียนแบบสิ่งต้องห้ามนั่นก็คือเป็นการเลียนแบบคนต่างศาสนิกเป็นการซัดดันลีซารีอติตะชับบุ เป็นการ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นการยึดเพื่อที่จะ ให้เกิดความสวยงามแต่บางครั้งหัวใจมันก็เขวพี่น้องผู้ที่มีมานานวันนานเข้าเนี่ยบางครั้งมันก็เขวดังนั้นบรรดานักวิชาการก็มองว่าห้ามอันเนื่องมาจากอะไรเป็นการเลียนแบบคนต่างศาสนิกเพื่อที่จะเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนี่คือ ทั้ง4ประเภทพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับบทที่6นั่นก็คือกุลอาฟารอไอตุมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกท่านไม่เห็นหรอกหรือ โองการนี้อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าแล้วกัน และก็หลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานเราก็จะมาอธิบายด้วยกับถ้อยคำของบรรดานักวิชาการก็หวังว่าเป็นประโยชน์พี่น้องเป็นการทบทวนทั้งตัวของกับผมเองหวังว่า ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นการทบทวนทั้งตัวของผมเองและก็ผู้รับฟัง และก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีมาเราก็จะมาเติมเต็มสาระที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์